โอ้ยขอบคุณพี่ฟ้าด้วย
เชือกรองเท้าหลุด
เดี๋ยว น้องไรอัน โอ้รองเท้าหลุดเดี๋ยวรอสักครู่ นะครับโอ้โหนี้นะครับ รู้สึกว่า FC ของน้องนี่จะหนาแน่นเลยนะช่วงนี้นะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวขอบคุณ FC หน่อย
ขอบคุณทุกคนฮะมาร่วมกันในวันนี้นะครับ ก็อยู่กันไปสักช่วงหนึ่งก่อนแล้วกันนะฮะ ขอบคุณคุณแม่ครับ
โอ้คุณแม่คุณแม่คุณแม่ครับทางนี้ครับคุณแม่โอ้โห
คุณแม่ จับมือได้เลยครับแม่ขอบคุณถ่ายรูปได้เลยครับแม่
ขอถ่ายรูปด้วยได้ครับคุณแม่
กล้องคุณแม่อยู่ไหนครับกล้อง
ใครถ่ายให้คุณแม่หน่อยครับ
ถ่ายหน่อยฮะ
ถ่ายยังถ่ายยัง
ถ่ายยัง
นานๆจะเจอกับน้องไรอันทีนึง
สยามไอคอนใช่ไหมยัง
มองกล้องแม่มองกล้อง
เดี๋ยวหลบก่อน
ไม่รู้เวลาที่แน่นอนแต่มันเริ่ม 1ทุ่มนะคะไม่รู้ว่าขึ้นกี่โมงเนาะ
โอเคครับขอบคุณครับ ครับผม
น้องไรอันทางนู้นรู้สึกว่า FC
ฟังอะไรฮะ
นะครับรับพวงมาลัยก่อนครับ
ขอบคุณครับ
ต้องใส่ลึกๆคุณแม่บอกต้องโอ้โห
โอ้
คุณแม่คุณแม่
แม่กลัวหนูไม่ได้โดนงูฉกแม่เลือดไม่เดินขอบคุณครับ
ลึกไปป่ะคุณแม่ ส่วนน้อง FC ตัวเล็กก็มี
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ได้พวงมาลัยแล้ว
โอเคขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ แม่กุลนะแฟนพันธุ์แท้
พันแท้คุณ
นี่ก็เป็นแชมป์แฟนพันธุ์แท้
อ๋อเหรอ
แชมป์
อ๋อ
แล้วก็ยังไม่เห็นทีมชนเลยเขาอยู่ตรงไหนยังไม่เห็นเจอกันเลยเนี่ย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับมา
โอ้โห
วันนี้มายังไม่เจอใครมากมาย
ฮะ คนสวยเราอยู่โอ้สองคนเลยเป็นแฝดด้วย
คนสวยแล้วอยู่ทางนี้ครับทางนี้
แฝดด้วยแฝดด้วยขอบคุณครับ
วันนี้ถือว่าพบปะ
แฝดด้วยเหรอ
นี่แต่โดนแน่แต่โดนนะ
กับแฟนคลับเนาะ
ขอบคุณครับ
อย่าโดนหน้านะใครฉีดหน้า
จับมือด้วย
ร้อนใจ
น้องนะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่ะมา ต่อเลยแล้วกันนะฮะมา เอา
อ้าว
ขอบคุณครับ
1,500 <laughs> มานะจ๊ะรวยๆปังๆนะคะ
จับมือได้เลยฮะมาจับไปเลย
แบงค์พันแม่นิตยานะคะแล้วก็แบงค์500แม่ช่อทิพย์นะคะ ขอบคุณนะคะเดี๋ยวไปละจ้า
โบราณท่านสอนหนึ่งในพรที่แสนยิ่งใหญ่คือความรักและความจริงใจที่เราให้แก่คนทุกคน หากเป็นเช่นนั้นขอแบ่งปันเสียงเพลงต้องมนให้พรพระมาช่วยดลให้เกิดผลโชคดีมีชัย กราบพ่อโสธรอีกขอพรวัดหลวงพ่อเงินจุดธูปเทียนขอความเจริญหลวงพ่อเชิญและหลวงพ่อใส ไหว้หลวงพ่อสอนวัดมังกรและวัดพี่ไข่หลวงพ่อโตหลวงพ่อทันใจแวะวัดไตรขอให้โชคดีทุกวี่ทุกวัน
ไปแล้วแบงค์พันไปแล้วนะคะ
รวยๆปังๆนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับแบมือมาปั๊บให้รับทุกครั้งสตังค์แบงค์พัน
ส่งแล้วส่งแล้ว
จะจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองทุกงานโชคดีแบบไม่มีอันฝันเห็นอะไรขอให้เฮงเฮง รวยๆปังๆนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับมีเงินให้นับมีทรัพย์มีสินที่ ตัวเองแม่ค้าแม่ขายถ้าได้มาชมเพลงผมบรรเลงกลับไปขอให้คืนเคลงเทน้ำเทท่าลูกค้าแน่นแน่น เดินทางลงเรือจะขึ้นเหนือหรือว่าลงใต้ขี่เครื่องบินหรือไปรถไฟให้ปลอดภัยในทุกๆแดน ผิวผ่องยองใยให้สดใสนะแม่เอวแอนใครๆก็ขอเป็นแฟนคุณแม่คนสวยทั้งรวยทั้งเก่ง
เอาน้ำอ่ะ
เฮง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 
เอาน้ำอ่ะ
รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับแบมือมาปั๊บให้รับทุกครั้งสตังค์แบงค์พันจะจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองทุกงานโชคดีแบบไม่มีอันฝันเห็นอะไรขอให้เฮงเฮง รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับมีเงินให้น้ำมีทรัพย์มีสินที่ดินตัวเองแม่ค้าแม่ขายถ้าได้มาชมเพลงผมบรรเลงกลับไปขอให้คืนเคลงเทน้ำเทท่าลูกค้าแน่นแน่น รวยรวยปังปังนะครับใครยังไม่รวยค่อยรวยสมใจเฮงเฮงทุกคนนะครับโชคดีมีชัยคิดสิ่งใดสมหวังดังใจปอง รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับแบมือมาป้าเพลรับทุกครั้งสตังค์แบงค์พันจะจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองทุกงานโชคดีแบบไม่มีอันฝันเห็นอะไรขอให้เฮงเฮง รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับมีเงินให้น้ำมีทรัพย์มีสินที่ดินตัวเองแม่ค้าแม่ขายถ้าได้มาชมเพลงผมบรรเลงกลับไปขอให้คืนเคลงเทน้ำเทท่าลูกค้าแน่นแน่น โชคดีแบบไม่มีอันจะทำอะไรขอให้เฮงเฮง ขอบคุณครับรวยรวยปังปังฮะ
เสียงตบมือดังๆให้ครับน้องไรอันครับโอ้โห
ขอบคุณครับ
น้องไร